I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว
I've changed for the better this time.
พ่อแม่ลูกเที่ยวกิน ตามสบาย กับบนเส้นทาง
I thought I would never
เถินไปจังหวัดตากนะฮะ ในวันที่ฟ้าฉ่ำฝน เราออกจากลำพูน แวะกินข้าวเช้า เรียบร้อยก็มากันเรื่อยๆฮะ แต่ว่าเราจะยังไม่กลับถึงบ้านหรอก เพราะว่าเราจะไปนอนที่ที่ไหนพี่โด
ไปนอน
ไปนอนที่
ไปนอนที่กำแพงเพชร
หวัดดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีครับ
ครูตั๊กคะหวัดดีค่ะ ก็ไม่รีบร้อนกลับครับ ไปเรื่อยๆ เที่ยวไปไม่กลับบ้าน นี่เรายังอยู่ลำปางแต่คิดว่าเอ่อเราจะไปเย็นๆสี่ห้าโมงเย็นที่กำแพงเพชรนะ ทานข้าวเข้าที่พัก เพราะว่า
ไปแล้วนะ
ผมต้องมีเวลาในการตัดคลิปตัดอะไรต่างๆด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้นอนดึก พรุ่งนี้เช้าก็ตื่นขึ้นก็ออกเดินทางแต่เช้า ก็มาถึงคลิปนี้เพื่อนๆก็คงทราบนะครับ ไปหาพี่หน่อย พี่หน่อยสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็
แลนด์
ไปนอนพักอยู่ที่หมู่บ้านสวิตเซอร์แลนด์กัน สามสี่ วันนะ ไปเป็นคนลำพูนอยู่ สามสี่ วัน
อืม
ก็เพื่อที่จะทำคลิปบอกกล่าวเล่าสิบเพื่อนๆนะครับว่าที่หมู่บ้านสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าตรงกลางเมืองลำพูนนั่นน่ะ ญาติพี่น้องพี่หน่อยก็ขายบ้านกันรวมบ้านพี่หน่อยด้วยก็สองหลัง เพราะว่าทั้งสองท่านเป็นพลเมืองของสวิตเซอร์แลนด์แล้วไง แล้วก็
อ่า
หลังใหญ่ที่มีสระว่ายน้ำนั่นน่ะก็ลูกหลานก็ทำงานทำการลงหลักปักฐานอยู่สวิตเซอร์แลนด์หมดแล้ว
ไปนอนกำแพง
ความที่พี่พันแกกับสามีชาวสวิสน่ะ ถ้ามาอยู่ฝังตัวอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับคนแก่สองคนที่ไม่มีญาติพี่น้องนะฮะ ก็เลยมีบ้านที่สวิสอยู่แล้ว แล้วก็สวัสดิการอะไรต่างๆ
ไป
ก็ไปใช้ที่นู่นก็จะสะดวก แล้วก็ปลอดภัยใกล้มือหมอกว่าว่างั้นเถอะ รวมทั้งพี่หน่อยด้วยนะฮะ เพราะนั้นบ้านสองหลังรายละเอียดผมก็ใส่ไว้ใน end screen แล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดู
อ้ำ
เพราะว่าถ้าดูถึงคลิปเนี้ย คลิปเหล่านั้นคงออกไปแล้วแหละ แต่เกิดใครสนอกสนใจ นะจะติดต่อผ่านมาทางผมก็ได้เพราะว่าทั้งสองท่าน ก็ต้องไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะติดต่อยากก็มอบหมายผม เป็นน้องเป็นนุ่งฝากตัวเป็นคนลำพูนไปเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราทยอยกลับ บ้าน เดี๋ยวที่พักที่กำแพงเพชรเป็นยังไง แต่ครูตั๊กเป็นคนหาที่พักนะสวยไม่สวยดีไม่ดีต้องโทษครูตั๊กเผื่อใครจะ ตามรอยบ้านโดโด้พาเที่ยวเที่ยวไปไม่กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวแวะทานข้าวทานปลาบรรยากาศเป็นยังไง วิ่งฝ่าสายฝนวันนี้จากลำพูนก็ยังไม่เห็นแดดเลย แล้วพยากรณ์อากาศก็ว่าเดี๋ยวก็คงจะเจอฝนตลอดทางครับ เดี๋ยวมาดูกันครับถึงตากและนี่ข้างหน้าแยกเนี่ยคือเข้าเขื่อนภูมิพลฮะ บรรยากาศเป็นใจ หน้าขับรถไปนอนหลับไปน่าดูเลย <laughs> โด นาทีแห่งนี
นาทีแห่งนี้ที่ระทม
้ เจ็บช้ำตรมต้มน้ำตา
เจ็บช้ำลมอมน้ำตา
นาทีแห่งนี
แห่งนี้
้
ที่ระทม
เจ็บช้ำตรม
ช้ำลมอมน้ำตา
ตรมน้ำตา โอ้อานิจา
จานน้ำตาระบายแพ้
น้ำตาของผู้พ่ายแพ้ อืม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 
ความ
อ่ะไม่ร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังเหรอ
ตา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 ยมองเห็นเส้นทาง
เอฟ ซี บอกว่าชอบ
ชาวคนเมืองมันอะไรรา ไม่ผิดใช่ไหมลงเชื่อเบื่อใครมาเข้าใจมากกว่าพี่เอง นะ จริงจริงที่
เพลงนี้ดีกว่าอะไรนะ
จริง
ขอเป็นแหวนสวมก้อยอะไรร้องยังไงนะ อ่ะ
รอรอ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อยากเกิด คุณแม่มันขึ้นยังไงนะเพลงที่โดร้องอ่ะ
คือยังไง โดร้อง ร้อง
จำได้ไหม
หนึ่งสองสาม
จะขอเป็นแหวนสวมก้อย
เป็นกำไร
สวมใส่มือน้อย
ใส่มือน้อย จะขอเป็นแหวนสวมก้อย เป็นกำไลสวมใจมือน้อยเมื่อเมื่อตามรอยละอ่อนละเมอ อย่าแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใจตาบาขอเกิดเป็นวอนข้าเพื่อนางนวลน้องได้กอดหมอน จะขอเป็นแหวนสวมก้อยเป็นกำลังหากแม้นเหลือเกิดเอ็นได้คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไร
เลือกเกิดอย่างไร
ก็ตามใจเขาปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นขอตั้งสัจจะวาจา ถึงชาตินี้ชาติหน้า ปรารถนาเมื่อมาใกล้ควร จะร้อนผิวกายใจระบมคนทนฉันยอมเลือกเกิดเป็นลมก็ลูกอ่อนเนื้ออ่อนละมุนเนื้อนะ อย่าหนาวนะขอเอาระวางไว้เป็นทุนขอเกิดมาเป็นข้าอุ่น เกิดเป็นวอนหุ่นตำรับนาน อย่าเกิดมาเป็นสีแดงแต้มแต้มต้องดิมสีป่าโท อย่าเกิดเป็นแต้มเป็นอ้อมอุ่นรูปไรเนื้ออุ่นต้องกราบ อย่าเกิดเป็นแต้มห้อยคอไว้ อย่าเก็บดอกไม้เพื่อนเพื่อทับถู อย่าถูกร่วมอ่อนได้ดา จะขอเป็นแหวนสวมก้อยเป็นกำไลสวมใจมือน้อย
เป็นกำไลสวมใส่มือน้อย
มือเป็นรอยเนื้ออ่อนละมุน อย่าแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใจตาบาขอเกิดเป็นวอนข้าเพื่อนางนวลน้องได้กอดหมอน
ขอเกิดเป็นหมอนข้าง นางนวลน้องได้กอดนอน
เออเด้อเด้อเด้อ
อยาก
เออเออ
อยาก เป็น
เออ เออ จะขอเป็นแหวนสวมก้อยเป็นกำไลสวมใจมือน้อย
กำไลสวมใส่มือน้อย
มือตามรอนอ่อนละมุน อย่าแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใจตาบา
ขอเกิดเป็นหมอนข้าง
ขอเกิดเป็นวอนข้า เพื่อนางนวลน้องได้กอดหมอน
เพื่อนางนวลน้องได้กอดนอนอ่าคุณแม่ปรบมือหน่อย
เออ นอน
มา
มา
ถึงจังหวัดตากแล้วครับ
นะครับ
ปั๊มปตทจังหวัดตาก
ปั๊มปตท
เขามี
อ่ะหมุนไปอืม
เราเคยมากินข้าวแกงใต้อยู่แถวๆนี้เนาะ
ได้อืม
ปั๊มนี้ เจริญงอกงาม
อืม
มีสาขาบริษัทประกันอะไรบริษัทใหญ่ก็มาเปิดอยู่แถวนี้
ยาม
นู่นฮะ ร้านข้าวแกงใต้ที่มีทริปหนึ่งที่ผมมานอนอยู่จังหวัดตากก็ไปทานกันอยู่ตรงนี้ วันนี้คึกคักมากเดี๋ยวพาพี่โดไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวว่าเด้ ว่าเด้ว่าเด้
พี่โด
อืม
เข้าห้องน้ำกันไป ปล่อยคุณแม่เฝ้ารถไปก่อน
ลั่น ไม่ดีนะคะ
หน้าเทศกาลปั๊มก็คึกคักครับ ใน ปั๊มก็ตากนี่น่าจะกึ่งกลางของภาคเหนือเนาะ บริษัทประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดอะไรก็ยังมาเปิดอยู่ในปั๊มนี้ครับเนี่ย ข้าวแกงใต้เนี่ยผมเคยทำคลิป ข้าวแกงใต้ณดอน นครนคร
พอนะคะ
สาขาตากเคยมาทานอยู่ตรงนี้
อ่านตรงนี้
แล้วก็นี่วันนี้วันที่เป็นวันหยุดยาวก็จะมี
น้ำน้ำมะนาว
น้ำ ซื้อน้ำนี่ไงน้ำ
น้ำ น้ำมะนาว
น้ำส้มเช้ง
น้ำมะนาว
มะนาวที่ไหนนะส้มเช้ง
ปลา
ขายยังไงครับ
ต้องไฟฟ้า
ขายยังไงเอ่ย
แก้วละสามสิบบาท
อ่าเอา
เอ้ย
สองแก้วหวานน้อย
เริ่ม
<laughs> แต่ว่าหวานหวานมากเลยเพิ่งมาเลยอ่ะ <laughs> แต่ผมเอาหวานน้อยนะทำได้ไหม ขายดีเนาะ
อ่า
และกินน้ำส้มเช้งคั้นครับ ใส่แก้วกลับบ้านนะ
กลับบ้านใส่แก้ว แล้ว
นี่ครับ ร้านนี้เคยมาเคยมา รีวิวแล้วอร่อยมาก
อยู่แล้ว
แฟนเพื่อนจำได้ ข้าวแกง ใต้นครณ
อืม
ตาก
น้ำตา
โอเคอ่ะซื้อน้ำส้มเช้งไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ จุดหมายของเราคืนนี้วันนี้เราจะไปนอนที่จังหวัดกำ
กำแพงเพชรก่อนกลับกลับบ้าน
เออกลับบ้านพรุ่งพรุ่งนี้
นี้ คุณต้องไปทำงานต่อ
น้องบอกน้องบอกหวานน้อยก็ยังไงไม่รู้เพราะว่า ไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหม น้ำส้มแท้
ผมเชื่อ
ๆน้ำเชื่อมนิดนึงผมไม่เอาน้ำเชื่อมได้ เออผมเอาแบบไม่เอาน้ำเชื่อมไง เอาน้ำส้มอย่างเดียว มาชิมกันครับ เนี่ยเพราะว่า
มันจะเปรี้ยวนะครับ
ฮะ
มันจะเปรี้ยวไหม
นั่นแหละไม่เอาน้ำตาลไงเพราะว่าผมว่ามันหวานแล้วนะพึ่งมาสักขนาดนี้ <laughs> ใช่ไหมน้องน้องไม่ได้ใส่อันนั้นให้พี่ใช่ไหม
อันนี้ของเขาครับ
เอาของเขาอ่า
ถ้าไม่ใส่มันจะออกเปรี้ยวแรงนะ
เปรี้ยวแรงเหรอ
ครับผมเพราะว่าความหวานของส้มมันจะสู้น้ำแข็งไม่ได้
เอางี้น้องทำไงก็ได้ให้อร่อยแต่ว่าหวานน้อย
หวานน้อย
อ่าเอาอย่างนี้แหละ <laughs> เพราะเป็นคนทานหวานน้อยอยู่แล้ว สองแก้วจ้ะ อ๋อเนี่ย เขาเรียกส้มเช้งเนาะ ส้มเช้งส้มเช้ง
อันนี้มันเป็นส้มเกลี้ยง ส้มทางเหนือ ส้มอัตลักษณ์ของเมืองเถินลำปาง
ตกลงเป็นส้มเช้งใช่ไหมหรือส้มเกลี้ยง
ทางเหนือเขาเรียกส้มเกลี้ยง
อ่าทางเหนือเรียกส้มเกลี้ยงอ่ะพี่อ่านตามป้ายไง <laughs> ทางเหนือเรียกส้มเกลี้ยงเป็นอัตลักษณ์เนาะ
ส้มอัตลักษณ์ของเมืองเถินลำปางครับ
เมืองเถินเมืองเถินลำปาง
เมืองเถินลำปาง
น้องเขา ปอกอยู่นั่น <laughs> อ่าสองแก้วจ้า
จ้า
ต้องอร่อยแน่ละ ผึ้งมาตอมเลยอ่ะ ขายดีนะ
ขายดี
เปลือกเปลือกส้มส้มที่คั้นแล้วเป็นเข่งๆเลยครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะครับวันนี้คงจะทยอยกลับกันเหมือนผมนั่นแหละ เดี๋ยวไปลองชิมในรถเนาะ แม่ชิมสิ ส้มเกลี้ยง เขาบอกว่าเขาของเขาคือส้มเกลี้ยง แต่เราก็อ่านตามป้ายส้มเช้งเป็นส้มอัตลักษณ์ของชาวเถินจังหวัดลำปางฮะ โน่ช้าๆเดี๋ยวรถ ไป ช้าๆระวังรถ อ่ะให้คุณแม่ถือ
ถือ
คุณแม่ชิมสิส้มส้มเกลี้ยง
เป็นจริง เอียง
เขาบอกส้มเกลี้ยงหรือส้มเช้งไม่รู้เขาติดป้ายไว้เป็นส้ม สัญลักษณ์ของเมืองเถินลำปาง
เมืองเถินลำปาง
เปรี้ยวจีเลยเหรอ เปรี้ยวจี
จี
งั้นฝากอันนี้วางไว้
อันนี้วางอันนี้วางไว้
เดี๋ยวแม่ถือ อ่ะไม่ชอบปะ
พ่อ
ชิมละ
ชิมละ
โดก็จะชอบ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ
เอิญ
ดีอ่ะเปรี้ยวจี๊ดจี๊ดเปรี้ยวจัดจัดครูตั๊กบอกเพราะว่าจะได้ แก้ง่วงเดินทางต่ออีกชั่วโมงนิดๆก็จะถึงที่พักฮะที่
ที่พัก
ที่ไหนพี่โด
ที่พัก
ที่พักที่ไหนอ่ะ
จะจะไปนอนที่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรไปเดินทางต่อครับเรา
จะไปนอนที่กำแพงเพชร
บริษัทบริษัทเดียวกันเลยกับกับหน้ารถเรา
หน้ารถ
ไปครับ
ดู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 
ตะวันตกดิน
ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ใครตะวันขึ้น แล้วตตบลงดูให้ดีอย่าไปตบตนเด็กว่าตบลงน้ำคงลำบากที่จะงมตะวันตกดิน อีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมาตะวันตกน้ำน้ำจะค่ายไฟดับไม่กลับคืนตื่นขึ้นมาก็ไม่อาทบตะวัน
ความฝันนั้นลบเลือน
ชีวิตใครได้ดังตะวันตกน้ำคนไม่ใช่ปลาจะถ่ายใจได้ไง
ดูให้ดีก่อนจะก้าวอย่างเดินถ้ามัวเพลิดเพลินมักจะจมน้ำตายตะวันตกดิน อีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมาตะวันตกน้ำน้ำจะไฟไฟดับไม่กลับคืนตื่นขึ้นมาไม่อาทบตะวัน
ความ
ฝันนั้นลบเลือน
นี่นะนะนะ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ถ้าตกลงดิน มันก็เจ็บนิดหน่อย แต่ถ้าตกลงน้ำน้ำก็จะท่วมปอดตายกันหมดเลยนะครับ เพื่อนครับเรา ออกจากจังหวัดตาก เราจะไปที่พักที่กำแพงเพชร Google Map ก็ นำให้เราเข้ามาที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลย ต้นไม้เขียวขจีรถไม่ค่อยมีฮะ ถนนเงียบสงบดีจังเลย ว่าทำไมไม่มีคนมาใช้รถเนาะ คือเมื่อกี้จากแยก ตรง ตากนะฮะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาที่จะไปแม่สอดแต่ว่าเราตรงมาใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ เราจะไปที่พักที่กำแพงเพชรครับ แต่ว่าถนนสวยงามอ่ะบรรยากาศดีดูภูเขาดิ เพื่อนๆครับ อดที่จะเปิดกล้องให้เพื่อนๆมองเห็นขุนเขาอันเขียวขจี ที่อยู่ตรงหน้าของเราไม่ได้ กับท้องฟ้าอันสดใส เพราะว่าเมื่อกี้ที่ขับมาเนี่ยมันอึมครึมแล้วก็ไม่มีแดด แล้วก็มีฝนลงเม็ดโปรยปลายเป็นละอองบ้างเป็นเม็ดเม็ดบ้าง มาโดยตลอดฮะแต่มานี่แสงแดดส่อง ได้เห็นแดดแล้วในวันนี้นะครับ อ่าเดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่พัก ของเราคืนนี้นะครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีณเวลานี้ครับ มาเส้นทางนี้เมื่อกี้ก่อนมาถึงตรงนี้เขามีป้ายว่า รถสูงเกินสี่เมตรห้ามผ่าน อ๋อก็คงจะเป็นสะพาน สะพานวุฒิกุลฮะอันนี้ เป็นสะพานเก่าแก่สวยงามเนาะคุณเนาะ
คุณนะ
น่าถ่ายรูปอะคนที่แบบ ถ้าเป็นอยู่ในเมืองรับปริญญาอะไรคงมาถ่ายรูปกันที่เนี่ยนะ
รับปริญญา
แม่น้ำอะไรไม่รู้อะ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบน
เออ
เนี่ยฮะ
ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่
เออ เออไป
สะพานสวยงามมากเลย
ยายนี่
ข้ามแม่น้ำ น่าจะเป็นแม่น้ำ ปิงวังยมน่านเนี่ยไม่รู้แม่น้ำอะไรสักอย่างเพราะว่านี่เรายัง
วิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่
เพราะเรายังไม่ถึงไม่ถึงนครสวรรค์นะ น้ำที่ไหลลงนี่ก็จะต้องเป็นน้ำที่
น้ำ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ อีกสามกิโลเมตร
Google Map ให้พามาตรงนี้ตรงนี้เหมือนกับเป็นช่องเขาขาดเลยครับ
โอ้โห
เอาครับ มา ขับไป ก็สวยงามดีครับป่าเขาลำนำไพร ก็ได้เปิดกล้องให้เพื่อนๆดูครับ
อืม
เราก็ยังอยู่ถนนเส้นหนึ่งศูนย์สี่อยู่ครับเพื่อนๆครับ โดบอกว่าฟังเพลงเพลินๆพ่อมาปิดเพลงเปิดกล้อง
กล้อง
ส่งเสียงประท้วงนิดหน่อย ไปไปต่อไปต่อ
เจ้าโห เอา อ่ะ
เข้า ตัวเมืองกำแพงเพชรครับ
โอ้โห
ถึงที่พักภายในห้านาที เดี๋ยวไปดูกันครับเราพักที่ไหน เราอยู่กลางเมืองแล้วครับนี่ใช่ไหมคุณ ชื่อ
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวขวาไปทางราชดำเนินหนึ่งแล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ราชดำเนิน
ใช่ไหม เราจะไปที่ไม้ใหญ่รีสอร์ท
การไฟฟ้าสุด
หนึ่ง
ที่พักของเราครับ ไม้ใหญ่ รีสอร์ทครูตั๊กลงไปคุยกับเขา บอกชื่อเขาไว้แล้วใช่ไหม มันก็มีเป็นหลังๆด้วย
อืม มันเป็นหลังๆมันคือ
ติดต่อห้องพักตรงนี้
อยากกินเรากินเลี้ยวซ้ายจอดตรงนี้
เรามาถึงในเวลา สี่โมงครึ่งประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ กำแพงเพชรไม้ใหญ่ รีสอร์ท ไปถามหาห้องพัก วันนี้ห้องน่าจะหนาแน่นนะฮะ เป็นวันหยุดยาว ที่พักเขาบรรยากาศดีฮะ มีเป็น รีสอร์ทเป็นหลังแต่เต็มหมดวันนี้ เราจะได้ เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสอง เดี๋ยวไปจอดตรงหน้าห้องเลย อันนี้หนึ่งทับเจ็ดเนาะ หนึ่งทับสองอยู่ตรงนี้
บ้านสวย
แต่ว่าเต็มหมด แสดงว่าได้รับความนิยม
ใช่ที่นี่ใหญ่ที่สุด
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวไป ดูในห้องกันครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืม
อืม ห้องกว้างขวางดีครับเพื่อน
อ่ะไป
ๆ อย่างเดี๋ยว เตียงเสริมเดี๋ยวเขาจะตามมา
ตามมา ตามมา
กว้างขวางดี นี่นั่งสบายเลย เดี๋ยวนั่งทำงานตรงนี้สบายเลยครับ แล้วก็ Wi-Fi เขาอัตโนมัติ Wi-Fi อัตโนมัติเลยครับไม่ต้องมีรหัสอะไรมาก ก็เป็นที่พักนักเดินทางสบายๆครับ ราคาไม่แพง ตรงนี้ ทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบโอเพ่น ไม่ต้องมีประตูปิดเปิด จะได้ไม่ลืม ห้องน้ำก็ เรียบร้อยครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น อืมโอเค ไป เดี๋ยวเราออกไป หาข้าวรับประทานกันครับ ครับเข้าที่สู่ที่พักเรียบร้อย เดี๋ยวรีบไปหาอะไรรับประทานแล้วก็จะได้ กลับมา สบายๆโดครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนยาวแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง
บรรยากาศภายใน ไม้ใหญ่ รีสอร์ทกำแพงเพชรครับ
มาการบิน
แล้วเลี้ยวขวา
โอ้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังทางบางกาวแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทาง
เจอกันคลิปต่อไปครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางบางกาว
อ๋อผม
ต่อไปยัง